รู้สึกว่าเป็นงานที่ทำให้พวกเราได้แสดงความสามารถ
เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากค่ะ ถึงแม้จะเป็นจุดเล็ก ๆ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ผ่านไปแล้วสำหรับงานประกาศรางวัล CPF KM Excellence Awards 2024 การประกวดการจัดการองค์ความรู้ให้แก่หน่วยธุรกิจที่มีผลลัพธ์โดดเด่น เป็นระบบสามารถต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าถึงองค์ความรู้ได้ง่าย และทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง โดยจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ผู้บริหารและพนักงานร่วมงานอย่างคับคั่งที่ไอคอนสยาม CEO ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐให้เกียรติมอบรางวัลสูงสุด CEO Award พร้อมเงิน 200,000 บาท ให้แก่ โครงการการบริหารจัดการน้ำแบบครบวงจร ธุรกิจสุกร นำโดยคุณสมพรเจิมพงศ์ผู้อำนวยการใหญ่ จากความสำเร็จการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง บริหารจัดการน้ำในกระบวนการผลิตตลอดห่วงโซ่อุปทาน ร่วมดูแลสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างมีความรับผิดชอบ พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ สู่ชุมชน อาทิ โครงการปันน้ำปุ๋ย โครงการธนาคารน้ำใต้ดิน บริหารความเสี่ยงด้านน้ำ รับมือน้ำท่วม แก้ปัญหาภัยแล้งให้ชาวชุมชนและเกษตรกร มีน้ำใช้ตลอดปี นอกจากนี้ยังขยายผลสู่ระดับประเทศ ร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ตอกย้ำหลักปรัชญา 3 ประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจของเครือ CP
โครงการการจัดการน้ำแบบครบวงจรนะครับก็กำเนิดมาจากจุดเล็กๆครับกับคำว่าประหยัดน้ำตั้งแต่โรงงานอาหารสัตว์นะครับฟาร์มสุกรนะครับไปจนถึงโรงงานชำแหละตัดแต่งและแปรรูป จนมาถึงปัจจุบันนี้จาก 130 ลิตรต่อตัวต่อวันนะครับเราก็ประหยัดลงได้นะครับถึง 103 ลิตรต่อตัวต่อวันเลยทีเดียวครับ
สำหรับรางวัล Platinum Awards 2 รางวัลได้แก่ หน่วยงานด้านบริการวิชาการสุกร และธุรกิจสัตว์น้ำครบวงจรเขตประเทศไทย Gold Awards 3 รางวัล จากทีมสัตวแพทย์บริการวิชาการสัตว์ปีก ธุรกิจไก่เนื้อและเป็ดเนื้อครบวงจร โรงงานแปรรูปเนื้อไก่ นครราชสีมา และธุรกิจไก่พันธุ์และศูนย์เทคโนโลยีการเรียนรู้ และนวัตกรรมสัตว์ปีก นครราชสีมา ปิดท้ายที่ Silver Awards อีก 4 รางวัล จากทีมสัตวแพทย์บริการวิชาการสัตว์ปีก ธุรกิจสุกร ทีมศูนย์วินิจฉัยโรคสัตว์บก และธุรกิจอาหารสัตว์บก รวมทั้งสิ้น 10 รางวัลจาก 80 โครงการ 23 หน่วยธุรกิจที่ร่วมประกวดในปีนี้
ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลในการประกวด KM Award ในปีนี้นะครับ องค์กรเนี่ยทุกองค์กรเนี่ยนะครับจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนก็ต่อเมื่อเรามีการส่งมอบองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ การที่แต่ละท่านแต่ละหน่วยงานเนี่ยได้ช่วยพัฒนา KM ขึ้นมาจะเรียกได้ว่าเป็น best practice ในภาคปฏิบัติของแต่ละ BU ก็ได้ จะเป็นองค์ความรู้ที่อยู่ระยะยาว แล้วก็ถูกส่งต่อไปให้กับบุคลากรต่างๆ ในแต่ละทีม และเราก็หวังอย่างยิ่งว่าจะมีโครงการอัปเดตอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อทำให้องค์ความรู้อันนี้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเชื่อมโยงต่อไปในอนาคตได้อย่างดีเยี่ยมครับ
สำหรับเกณฑ์การตัดสินสุดเข้มข้น บริษัทได้รับเกียรติจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกร่วมตัดสินการประกวดด้วย แบ่งเป็น 3 ด้านได้แก่ KM Portal การรวบรวมจัดเก็บและจัดการองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการเข้าถึงองค์ความรู้ในรูปแบบต่างๆ KM Relatedness การเชื่อมโยงต่อยอดองค์ความรู้ใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับบริบทธุรกิจ Business Impact เกิดผลลัพธ์ที่วัดผลได้ชัดเจน ทั้งในหน่วยธุรกิจ ข้ามกลุ่มธุรกิจ หรือองค์กรภายนอก เช่นคู่ค้าและสังคม
CPF ปีนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของ sustainable development เรื่องที่ 2 อาจจะเป็นในเรื่องของตัว digital technology เพราะว่ามีการประยุกต์ใช้เรื่องของตัว machine learning ในการทำงานบางส่วน เรื่องที่ 3 จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม เพราะว่าเรามีการพัฒนาพวกวัคซีน แล้วก็เรื่องที่ 4 ที่ทำกันเยอะมากที่สุดเลยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนงาน
Knowledge ของ CPF เองเนี่ยมีความหลากหลายนะครับผมตั้งแต่ในระดับ feed ระดับฟาร์มระดับ food จนไปถึงระดับชุมชน แล้วก็ถึงระดับลูกค้านะครับผมถ้าเราสามารถเชื่อมโยงตรงนี้ให้เข้าถึงกันได้ เราจะสามารถสร้าง knowledge ใหม่ๆ รวมไปถึงนวัตกรรมที่จะนำพา CPF เนี่ยให้เติบโตไปได้ จะช่วยทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้อย่างมากนะครับผม
ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ชนะทุกท่านนะคะธีมในปีนี้นะคะก็เป็น Let's Innovate the Future นะคะ เมื่อเราเนี่ยเริ่มสั่งสมองค์ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นเหมือนการยกระดับนะคะ ให้เกิดนวัตกรรมในเรื่องที่เราทำในเรื่องนั้นๆนะคะทำให้องค์กรเราเนี่ยค่ะยกระดับไปสู่ Excellence อย่างต่อเนื่องนะคะ
CPF มุ่งมั่นสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้พนักงานในทุกหน่วยธุรกิจ ส่งต่อองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สังคม และประเทศอย่างยั่งยืน